สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาไขความลับนะว่า GTA แต่ละภาคทำไมบางภาคอ้วนได้ทำไมบางภาคอ้วนไม่ได้นะในคลิปนี้ก็จะมาสรุปให้ครบทุกภาคเลยนะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยแล้วกันนะถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาค 3 เลยแล้วกันสำหรับภาค 3 นี้นะเราไม่สามารถที่จะอ้วนได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปยังร้านอาหารต่างๆได้นะมีทั้งร้านพิซซ่าร้านโดนัทร้านแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าร้านอาหารจีนก็มีนะสำหรับภาค 3 นี้นะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วสำหรับภาค 3 นะฮะเขายังไม่คิดเลยนะฮะว่าจะมีแผนทำให้ตัวละครของเรานะอ้วนขึ้นมีกล้ามหรือว่าเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะฮะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ภาค 3 นะยังไม่สามารถอ้วนได้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาค Vice City เลยสำหรับภาคนี้พิเศษมากนะเพราะว่าเป็นภาคแรกเลยนะที่มีแนวคิดการกินอาหารเพิ่มเข้ามาภายในเกมนะฮะเราสังเกตเห็นได้เลยนะภายในเกมจะมีร้านอาหารอยู่มากมายกระจายอยู่ทั่วเมืองเลยนะส่วนมากจะเป็นร้านพิซซ่านะแต่ว่าเราลองสังเกตดีๆในห้างนะฮะมันจะมีศูนย์อาหารด้วยนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาในเกมในภาคนี้นะฮะแต่ว่าการกินอาหารของเราในภาคนี้นะฮะก็จะเพิ่มพลังให้แก่ผู้เล่นนั่นเองนะแล้วก็อีกหนึ่งวิธีในการเพิ่มพลังก็คือการเก็บรูปหัวใจภายในเกมนั่นเองนะฮะแต่ยังไงเราก็ยังไม่สามารถที่จะอ้วนได้ในภาค Vice City นะฮะ ในที่สุดก็ถึงภาคที่สามารถที่จะอ้วนได้จริงๆแล้วก็คือภาค San Andreas นั่นเองนะสำหรับภาคนี้เดี๋ยวผมขอเล่าเป็นมหากาพย์เลยแล้วกันนะฮะก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากเลยนะเพราะว่าภาคนี้เป็นภาคแรกเหมือนกันนะฮะที่มีแนวคิดเรื่องการกินอาหารนะฮะแต่ว่าภาคนี้จะเป็นการกินอาหารที่ยกระดับขึ้นมานั่นเองนะก็คือมีรายละเอียดเยอะมากนะก็คือเราจำเป็นจะต้องกินอาหารหรือว่าน้ำนะทุกๆ72ชั่วโมงนะฮะไม่อย่างนั้นนะฮะเลือดของเราก็จะค่อยๆลดลงไปนั่นเองจนอดอาหารตายไปเลยนะฮะภาคนี้โหดมากแต่ว่าสิ่งที่ตัวเกมนะฮะเพิ่มเข้ามาก็คือเราสามารถทานอาหารได้ทั่วแมปเลยนะก็คือเราจะเห็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะฮะอยู่เต็มแผนที่เลยนะฮะแล้วก็การประหยัดเงินก็มีส่วนในภาคนี้ด้วยนะก็คือถ้าเราเล่นแบบชีวิตจริงนะฮะเราก็จะไปออกเดทกับแฟนใช่ปะพอเราไปออกเดทกับแฟนบางตัวละครนะฮะมันก็จะพาเราไปกินอาหารนะฮะก็คือการประหยัดเงินไปในตัวนะก็คือกินอาหารแล้วก็ออกเดทไปใน quest เดียวนั่นเองนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับของเกมนะที่เขาวงเล็บให้นะฮะแต่ว่า การกินอาหารหรือว่าบริโภคอาหารนะที่มีไขมันสูงๆนะแล้วก็ซ้ำๆกันเยอะๆนะฮะคุณก็จะอ้วนเหมือน CJ ในตอนนี้เลยนะฮะแต่ว่าเราสามารถทำให้ CJ ผอมได้โดยการเผาผลาญไขมันออกไปนั่นเองนะวิธีง่ายๆก็คือเราไปที่โรงยิมนะฮะแล้วก็ไปเผาผลาญไขมันที่ตรงนั้นแหละนะฮะแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ตัวเกมทำละเอียดมากนะก็คือถ้าเรากินเยอะจนเกินไปหรือว่ากินอย่างเดิมซ้ำๆเรื่อยๆนะฮะเราก็จะเกิดอาการอาเจียนออกมาแล้วก็ทำให้เราเสียสุขภาพนะฮะแต่ว่าการเสียสุขภาพนี้จะทำให้เสียสุขภาพแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของภาค GTA San Andreas มาต่อกันที่เกม GTA IV นะสำหรับภาคนี้ระบบจะคล้าย GTA Vice City ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะเนื่องจากผู้พัฒนานะฮะได้ทำการตัดฟีเจอร์อย่างหนึ่งออกไปมันก็คือค่าความหิวนั่นเองนะสำหรับภาคนี้พระเอกของเราจะไม่หิวอีกต่อไปนะแล้วก็ที่สำคัญนะพระเอกของเรานะสามารถกินไอ้โดนัทหรือว่าไส้กรอกต่างๆนะฮะเป็นร้อยอันนะไม่สามารถที่จะอ้วนได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะอาเจียนหรือว่าอะไรต่างๆได้เราสามารถยืนกินแบบนี้แหละนะฮะจนเช้าก็ยังได้นะแล้วแต่ก็ยังมีเรื่องที่ดีอยู่สำหรับภาค 4 นะฮะเพราะว่าภาคนี้เราก็ยังสามารถซื้ออาหารข้างทางได้หรือว่าเข้าร้านอาหารได้แล้วก็สามารถดื่มเครื่องดื่มต่างๆได้อยู่นะฮะแต่ว่ามันก็จะเพิ่มแค่พวกสุขภาพของเราหรือว่า HP ภายในตัวเราเท่านั้นเองนะ ในที่สุดก็ถึงภาค 5 กันแล้วนะฮะสำหรับภาคนี้มีข้อจำกัดมากมายนะรวมถึงการอ้วนด้วยสำหรับภาคนี้ไม่สามารถอ้วนได้และก็ไม่สามารถมีกล้ามได้นะฮะแต่ว่าภาคนี้ก็ยังดีนะเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะพระเอกของเราก็ยังหิวอยู่นะฮะการกินอาหารในภาคนี้ก็จะมีอยู่2แบบนะฮะก็คืออันแรกเราไปซื้อของที่ปั๊มน้ำมันนะก็คือต้องเดินไปซื้อกับทางพนักงานโดยตรงเลยนะเราไม่สามารถหยิบสินค้าที่มีอยู่มากมายภายในร้านได้นะอันที่2ก็คือน้ำนะเราสามารถกดได้ตามตู้ต่างๆนะฮะเราก็จะได้พวกน้ำโค้กน้ำกระป๋องมานะแต่ว่าเรื่องที่ตลกของภาคนี้นะฮะก็คือเรายังไม่สามารถที่จะซื้ออาหารข้างทางได้เหมือนกับภาค 4 นะฮะก็คือถ้าเราเดินไปขอซื้ออาหารกับพวกเจ้าของร้านนะฮะมันก็จะไม่ขายให้เราเองนะอันนี้เป็นตลกมากเงินก็มีนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็รอภาค 6 นะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านั่นเองนะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ GTA นะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม